<laughs> ขังไว้ข้างนอกค่ะ เดี๋ยวจะแพนดูเขาสิ
ลูกชาย
อยู่ตรงไหนลูกชายสี่ขาอยู่ตรงประตูเพราะว่าไม่ได้หรอกค่ะไว้ข้างในเดี๋ยวเขาไอ้นี่ เนี่ย
เขาไม่มาส่อง
อ๋อไม่ส่องไม่ส่องโอเค
ธรรมดาเขามาส่องส่ง
ใช่ใช่อ้าว คุณรีบเปิดประทุนเหรอ
เออเปิดประทุน
อุ้ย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 แดงสามคันเรียงกันเลยค่ะจอด
แดงสามคัน
<laughs> ชุดเราก็แดงนะวันเนี้ย
ไอ้ไหนไหนอาหารกลับมาชุดแดงชุดแดง
อุ้ยดูสิเนี่ยอุ้ยชุดเราก็แดงอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วดูเดี๋ยวเห็นฟอร์รารี่ไหมคะเปิดประทุนด้วย
เฟอร์รารี่เป็น
ฝรั่งเขาชอบอาบแดดอ่ะถ่าย
ห้านะ
เผ็ดสี่
เป็นสี่ถ้าฝรั่งกินไม่ได้แล้วนะ
ฝรั่งกินไม่ได้ค่ะขนาดเราคนไทยชอบเผ็ดนะ อย่างอังกฤษ ทานข้าวเพราะว่าวันนี้เป็นวันพ่อที่อเมริกาค่ะ June 18
จน18วันพ่อ
สอง
ถึงว่าเวลาไปส่งของเนี่ยเห็นเขาเลี้ยง
คนเยอะมากวันนี้
เขาให้อาหารกันแล้วก็มีการ
ใช่
ซื้อโน่นซื้อนี่ให้กันซื้อดอกไม้แต่ว่าวันพ่อก็ไม่จ้าบเท่าวันแม่เนาะ
ใช่ใช่
วันแม่นี่ดอกไม้วุ่นวายเต็มร้านหมด
ใช่ วันแม่จับกว่าวันแม่เดือนที่แล้ว
วันแม่เดือนที่แล้ว
แล้วก็วันพ่อตามมา
แต่ก็ที่นี่ก็ธรรมดาเนาะเขาก็ไม่ได้ฉลองอะไรกันมากมายกันแต่เราก็สองคนตายายตุ้งกิ้งกิ้งคุณนายบอกว่ามีร้านอาหารไทยข้างบ้านเปิดมา10
ใช่
กว่าปีแล้วเราก็ไปทานอยู่เรื่อยๆประจำวันนี้ก็ถือโอกาสหาข้อแก้ตัวก็ไปทานกันลูกก็ไปทำงานหมด ก็จะลองไปดูไม่ไกลจากบ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ไกลจากบ้าน
ไปเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูด้วยกันก็ได้คุณนายก็ถือกล้องแพนๆไปจะได้รู้ว่าบรรยากาศเป็นยังไง
โอเคค่ะตามมาเลยค่ะโอเคออกจากบ้านแล้วค่ะ
ครับผม
เราต้องเอาไอ้
แดดร้อนนะ
<laughs> ลูกชายสี่ขาวางไว้ข้างนอกไม่ใช่ว่า <laughs> ขังไว้ข้างนอกค่ะเดี๋ยวจะแพนดูเขาสิ
ลูกชาย
อยู่ตรงไหนลูกชายสี่ขาอยู่ตรงประตูเพราะว่าไม่ได้หรอกค่ะไว้ข้างในเดี๋ยวเขาไอ้นี่ เนี่ย
เขาไม่มาส่อง
อ๋อไม่ส่องไม่ส่องโอเค
ธรรมดาเขามาส่องส่งเขามาส่งพ่อแม่
ใช่ใช่
แดดร้อนเปรี้ยงเลยครับร้อนมากเกือบ100 องศาแล้วมั้งวันนี้
เวลา ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
แต่ว่าดีที่มีลมไหม
อ๋อลมมาก็เย็นหน่อยนึง
ที่มีลมค่ะ นี่ค่ะเราก็เลี้ยวขวาไปเลยค่ะ
รถไปไหนหมดไม่มีรถเลยบ้านเมือง
วันนี้วันอาทิตย์ด้วยไงวันครอบครัว
อ๋อใช่ใช่วันนี้ อ๋อวันนี้วันอาทิตย์เงียบสนิทเลยเนี่ย
วันอาทิตย์เงียบค่ะวันอาทิตย์ปกติเงียบอยู่แล้ว
โอ้ถนนทั้งสายมีรถ2 คัน
เพราะว่าคนเขาจะพักผ่อนอยู่บ้าน
คันที่3กับเรา <laughs> ถนนทั้งถนนมีรถ3 คัน
ใช่ ดูสิเนี่ยรถตั้ง4 เลน
4 เลนมีรถ3คัน
5 เลนเลนกลางด้วย
มีรถ3คัน
มี5 เลนนั้นเนี่ยแถวบ้านเราเนี่ยดูเนี่ย
อ้าวหายไปแล้วคันหนึ่ง
<laughs> ดูสิเนี่ย โอ้
ซ้ายมือขวามือก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรครับ
เป็นหมู่บ้านจัดสรรค่ะแถวเนี้ย
หลังเล็กบ้างใหญ่บ้าง มีประตูมีเกตก็มีไม่มีเกตก็มีด้านซ้ายนี่จะมี
แต่ซ้ายนี่จะเป็นมีเกตค่ะเห็นไหมคะเราต้องเสียค่าไอ้
เกต บริการชุมชนในต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยก็เป็นรายเดือนไป
บริการให้ แต่ละเดือนแต่ขวามือนี่ไม่มี
ไม่มี
ของเราไม่มีค่ะเราไม่ต้องเสียให้เขาไม่ต้องเสียให้เจ้าของหมู่บ้าน
โอ้
stop stop มันบอกว่า stop
ถ้าถึงตรงนี้ก็ต้องหยุดครับ หยุดดูรถซ้ายขวางวก
ใช่ ใครมาก่อนไปก่อน
หน้างวกหลัง
งวกซ้ายงวกขวา
ใครมาก่อนก็ไปก่อน
เรามาอันที่สองเราก็ไป
ใช่
นี่
ก็น่าอยู่ซอยอยู่ถนนข้างหน้าเนี่ย
ข้างหน้าถนนข้างหน้าเนี่ยถึงแล้วค่ะ
เอ๊ะแต่โซนเราชอบปลูกต้นตาลนะคุณนายนะซ้ายมือเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ต้นตาลมันทนแดดทนฝนไงเพราะเมืองลาสเวกัสเนี่ย
ทะเลทรายไง
มันเป็นทะเลทราย
เออ
มันแบบปลูกอะไรก็ไม่ค่อยขึ้นหน้าหนาวมันก็ตายหมดที่จะยืนต้นได้ตลอดปีก็มีพวกนี้แหละ
อืม
อ้าวสวนมาอีกสองสามคัน
อันนั้นข้างหน้านั้นจะเป็นถนนใหญ่นะคะ
ถนนใหญ่
ร้านอาหารที่เราจะไปทานนี่เขาเรียกว่าร้านอะไรนะ Basil in Lime
เบซิลวันราม
ตัดระหว่าง Fort Apache กับ Twain นะคะ
ถนนที่เราอยู่คือถนนชเวน
ถนนที่เราอยู่ตรงนี้คือถนน Twain ที่เราขับมาจากบ้านเราเนี่ยแล้วข้างหน้าที่ถนนใหญ่นะคะเป็นถนน Fort Apache ค่ะ
ของเราเรียกซอยดีกว่าเนาะคล้ายๆซอยถนนในซอย
อ่า ใช่
รถไม่เยอะเนี่ยเท่าไหร่3 นาที
เนี่ยถึงแล้วค่ะ
ใช่ไหม
ตอนนี้2 นาทีค่ะ
ขวามือเป็นอพาร์ตเมนต์ครับเป็นอพาร์ตเมนต์
ใช่อพาร์ตเมนต์แพงนะแบบเนี้ย
โอ้
ซ้ายมือก็อพาร์ตเมนต์
1,500 1,500
แพงค่ะ
1,800ห้องหนึ่งเนี่ยติดไฟแดง เราจะเลยไฟแดงไปหน่อยนึงก็เป็น
เห็นเซเว่นไหมคะ
เซเว่นเซเว่นเมืองนอกเซเว่นเมื
นั่นนะคะ นั่นไงคะร้านที่เราจะไปนั่นน่ะอยู่ติดเซเว่นนะคะ
องนอก
รถอะไรคะคุณณัฐพงศ์สีแดงเปิดประทุน
ศูนย์
อาบแดด
โอ้
อะไรน่ะ
อันนั้นไอ้เฟอร์รารี่
ว้าว เฟอร์รารี่เปิดประทุนเหรอ
เปิดประทุน
อุ้ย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 แดง3 คันเรียงกันเลยค่ะจอด
แดงสามคัน
<laughs> ชุดเราก็แดงนะวันเนี้ย
ไอ้ไหนไหนอาหารกลับมาชุดแดงชุดแดง
อุ้ยดูสิเนี่ยอุ้ยชุดเราก็แดงไปแล้วไปแล้วไปแล้วดูเห็นเฟอร์รารี่ไหมคะเปิดประทุนด้วย
เฟอร์รารี่
ฝรั่งเขาชอบอาบแดดอ่ะถ่าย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 
ใส่อะไรไงอ่ะ
อ่ะเปิดอ่ะกดเลยนั่นนะคะเฟอร์รารี่ข้างหน้านะไปแล้วค่ะนั่นน่ะเฟอร์รารี่ไปแล้วโอ้โหโชว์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 เฟอร์รารี่ค่ะสีแดงวันนี้แดงแรงฤทธิ์อีกแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ไปทัน sport car
อืม
ซุปเปอร์คาร์เมืองไทยเรียกซุปเปอร์คาร์
อืม
วันนี้ก็เจอสองสำคัญ
ซุปเปอร์คาร์
เจอแลมโบกินี่เหมือนตับแมงตับเต่าเล็กๆมันจะ
เอาวันนี้มันเป็นอากาศดีฝรั่งเขาชอบตากแดด
วันออกโชว์วันออกโชว์
โอ้
ขับรถไปโชว์กัน
ใช่เนี่ย
นั่นแหละครับ เดี๋ยววันหลังเราจะไปรีวิวเซเว่นข้างบ้านใช่ไหมคุณนายข้ามกำแพงไปก็ไป
ข้างบ้านเราก็มี
เดี๋ยวต้องไปรีวิวแต่มันไม่เหมือนเซเว่นเมืองไทยเนาะเซเว่นเมืองไทยสะดวกซื้อมีทุกอย่างมีของใช้เยอะพูดง่ายๆ
ทุกอย่าง
ที่นี่มันก็มีแค่จุกๆจิกๆแก้ขัด
แก้ขัดแก้ขัด
ส่วนมากเป็นพวกของขบเคี้ยวเนาะว่าเรามีทุกอย่าง เอาเข้าไปซื้อในนั้นก็ได้ทุกอย่างเลยอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เซเว่นบ้านเรามันแพงเนาะเข้าไปครั้งหนึ่งโอ้โห
โอ้เป็นเงินเลยแหละไอ้200-300อ่ะ
แถวบ้านเราแถวเรานี่มันก็ถือว่าโอเคใช้ได้ไม่แพงเนี่ยค่ะเลี้ยวแล้วค่ะเนี่ย เลี้ยวเข้าไปเลยไม่ได้เข้าเซเว่นนะคะมาร้านอาหารค่ะ
เรียกเขา
<laughs> มันอยู่ติดกับร้านเซเว่นนี่ไงเซเว่น
เซเว่นฝรั่งก็ประมาณนี้
นี่ค่ะเห็นไหมคะเห็นเบซิลเวนลาไหมคะนั่นแหละค่ะที่เราจะมากินนี่ร้านไทยอยู่หัวมุมเลย
ก็ประมาณนี้แล้วเนาะ ร้านอาหารก็ เปลี่ยนมาหลายเจ้านะเปิดมา10 กว่าปีเปลี่ยนมาหลายเจ้าแล้วแต่ว่า
ใช่จอดตรงนี้
ก็เคยพามา
นี่ เบซิลอินลาม
เพื่อนฝูงมาทานบ่อย อ่ะไปดูครับอาหารเขาจะเป็นไง
โอเคค่ะ
คุณนายอาหารมาแล้ว
ใส่ไหม พริกไทย
พริกไทยโอ้
อันนี้ของเรานี่จะเป็น ผัดคั่วไก่
ผัดคั่วไก่
เนี่ยมันจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เนาะแล้วเขาก็ใส่ไก่ใส่ถั่วงอก ใส่หอมเนี่ยเบลเลอร์เลยกินไม่หมดหรอกค่ะเนี่ยแล้ว
สงสัยต้องได้กลับบ้าน
เนี่ยมันเพราะว่าเราเป็นคนที่กินอาหารไม่ได้เยอะค่ะ
ชิมสักคำที่คุณนาย ไม่ใช่ขากิน
ไม่ใช่ขากิน
แต่ก็ชอบชิมนู่นชิมนี่
อืม อืม
โอเคใช่ไหมครับเขาให้เครื่องเขียงมาเลยคุณนายชิมนี่ให้คุณพ่อหน่อย
โอเค เดี๋ยวดูสิ โอ้เผ็ดเหมือนกันเนาะ
เผ็ดใช่ไหม
เราบอกว่าเราเผ็ดสีเราไม่เผ็ด
ซีอิ๊วดำนี่ผัดซีอิ๊วดำใส่อะไรนะไก่ใช่ไหม
ไก่
ซีอิ๊วดำไก่
อืม พูดถึงเส้นก็คือเขาใช้เส้นตลาดไง
เป็นตลาด
ไม่ใช่เส้นสั่งพิเศษ
ไม่เหมือนร้านอีกร้านนึง
เส้นก็เลยยังแข็งอยู่
อืม
ยังไม่นุ่มละลายในปาก
แต่ได้เบลอเลยเนาะได้เยอะ
แต่ได้เยอะพูดถึงว่าอาหารได้เยอะมาก
ได้เยอะ ได้เยอะจานเบลอเลย
อันนี้ผัดซีอิ๊วไข่ไก่อันนี้ผัดคั่วไก่
อืมโอเค โอเคครับ
ทานไม่หมดหรอกค่ะ
แต่คงได้กลับบ้านสักครึ่งหนึ่ง
ใช่
ไปลองทานข้าวด้วยกันครับ ฉลองวันพ่อ
วันพ่อที่อเมริกา Happy Father Day ค่ะ
ที่ อเมริกา Happy Father's Day ลูกเขาไปทำงานหมดแต่ว่า
สำหรับ คุณพ่อทุกท่านนะคะ
คุณพ่อ ผมเองก็ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญอะไรเท่าไหร่หรอก ตามสไตล์ฝรั่งวันเกิดเราก็ไม่ค่อยนั่นเราสองคนตายายกันไปสบายๆ แต่นี้ก็มาทาน อืม อร่อยอยู่อร่อย
เราเผ็ดอะทำไมเราเผ็ดจังเลย
เผ็ดใช่ไหม อืม
กินเผ็ดไม่ค่อยได้
อืม เผ็ดพริกผง เผ็ดอยู่เผ็ดเลยเผ็ดพริกผง อืม โอเคอยู่
เป็นเขา ประทับใจตรงข้างบนเขาเนี่ยสูงมาก สูงแล้วก็เป็นร้านใหญ่ค่าเช่าแพงมาก หลัก ร้านไกลผมไม่รู้
มีเราคู่เดียวมั้งเป็นไทยอ่ะ
เออ
โอ้คุณนาย
นี่ค่ะ
เหมือนกับไม่ได้ทานเลยนะเนี่ย
เหมือนไม่ได้ทานอันนี้2ออเดอร์รวมกันเลยไม่ต้องแยก
สองออเดอร์รวมกัน ไม่ใช่
<laughs> ผัดมันก็เป็นเส้นเหมือนกันก็เลยรวมกันไปเลย
แบบเบลอเลยนะเนี่ย
ผัด อะไร
ซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วกับผัดคั่วไก่
โอเค
อันนี้ความเสียหายนะคะ
ความเสียหายประมาณ
2 อย่าง30 เหรียญค่ะ
อ๋อก็อย่างอัน
ตกอันละจานละ14ไม่จานละ 14มันบวก
15 เหรียญ 14 เหรียญ
tax ได้ไง
อ๋อ14เหรียญ
จานละ14มัน 13.95
ทานไม่หมด
เราก็จะให้ทิปเขา 5เหรียญ
ทานไม่หมดเลยเนี่ยเพราะเราไม่ใช่คนทานเยอะจริงๆอะ
เป็นคนทานน้อยมาก
สั่งออเดอร์เดียวก็ทานสองคนโอเค
แต่มันน่าเกลียดไง
น่าเกลียด
มารยาท
มารยาทแต่ว่าหมายถึงว่าเราไม่ใช่ขากินถ้าขากิน
เราไม่ใช่ขากินใช่
ถ้าขากินเนี่ยจ๊ะจ๊ะ เนี่ยเหลือแค่นี้แหละครับ
แล้วเราก็ห่อกลับบ้านก็ได้ไปให้ลูก
ให้ลูก
ถ้าลูกไม่กินเราก็กินกันต่อ
ใช่ใช่ทานได้ทานได้ไม่เสียหาย
ไม่เสียสำราญ
ไป ได้หันไปฝากลูก
เป็นคนกินน้อยกันอย่างว่าแหละเนาะ <laughs>
จัดไปครับเดี๋ยวพาไปรีวิวร้านเราก็มาก็ต้องแย่งออกไป
ไป
นี่เขาก็มาเที่ยว มากินมีอาหารประมาณนี้แหละครับ มีคน
มีเปลด้วยนะ
มีเป
เปลนอน
นั่ง เจ้าหน้าที่ก็ ไป
ไป
จัดไป ออกมาจากร้านแล้ว อ้าว ออกมาจากร้านไม่ได้ต้องใส่แว่น
ตาแสบตา
อ้าว ร้านรวงศูนย์การค้านี้ศูนย์การค้าเล็กนะคุณนายเนาะเล็กขนาดเล็กมากเลยไม่มีไอ้ร้านเช่ารถอยู่มีร้านทำยางรถ ทางโน้นเป็นอพาร์ตเมนต์อันนี้ก็เป็นเซเว่น ทางโน้นก็เป็นบ้านคน อิ่มหนำสำราญแล้ว
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะจุ๊บจุ๊บ
โอเคครับเจอกันบ๊ายบาย